มันคือมิติใหม่ๆในภาพยนตร์ไทยที่บันเทิงมากๆเป็นภาพยนตร์ที่แตกต่างจากขนบเดิมๆเล่าเรื่องด้วยความระทึกขวัญผสมเสียงหัวเราะเป็นหลักเต็มไปด้วยปริศนาสามารถหักมุมจนผู้ชมต้องช็อกไปตามๆกันอีกด้วยภาพยนตร์นั้นสามารถปรุงสองรสชาติที่ต่างขั้วกันอย่างความตึงเครียดและก็เสียงหัวเราะออกมาได้อร่อยมากๆผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่าบอสฉันขยันเชือดคือหนังไทยที่ควรค่าแก่การตีตั๋วรับชมมากๆครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับและภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือบอสฉันขยันเชือด เรื่องราวของหลิน เมษาและก็โบกี้พนักงานสาวออฟฟิศกลุ่มหนึ่งครับที่เกิดสงสัยขึ้นมาครับว่าต้นเจ้านายของพวกเธอเป็นฆาตกรต่อเนื่องการสืบสวนสุดเข้มข้นปนเสียงหัวเราะจึงได้เริ่มต้นขึ้นก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายใหญ่โตกว่าที่พวกเธอคิด หลังจากการปิดตัวลงอย่างน่าเสียดายของบริษัท T-Moment Studio ที่พยายามจะผลิตผลงานแหวกตลาดไทยอย่างแอปวอลแอปชนแอปและ The Pool นรก 6 เมตรแต่ความพยายามที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยของวิสูตร ภูลวรลักษณ์ก็ยังคงดำเนินต่อไปครับด้วยการก่อตั้งบริษัทใหม่ล่าสุดอย่าง Tai Major พร้อมส่งบอสฉันขยันเชือดภาพยนตร์แนว Whodunit หรือภาพยนตร์ที่ผู้ชมต้องคาดเดาครับว่าใครคือฆาตกรของเรื่องมาเป็นภาพยนตร์เปิดตัวของสตูดิโอครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าบอสฉันขยันเชือดเป็นการเปิดตัวที่ไม่เลวเลยทีเดียวครับบอสฉันขยันเชือดเล่าเรื่องด้วยความระทึกขวัญผสมเสียงหัวเราะเป็นหลักนะครับด้วยคำถามที่น่าสนใจอย่างอะไรจะเกิดขึ้นถ้าหัวหน้าของบริษัทเป็นฆาตกรต่อเนื่องโดยการสืบสวนของภาพยนตร์นั้นก็ไม่ได้เป็นการสืบสวนที่เข้มข้นจริงจังเหมือนกับภาพยนตร์แนวตำรวจจับผู้ร้ายแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากตัวละครหลักของเรื่องนั้นเป็นเพียงพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่ด้วยเงื่อนไขอันแสนธรรมดานี้เองครับที่ทำให้บอสฉันขยันเชือดพาผู้ชมไปได้หลายทิศทางจนคาดเดาไม่ได้ในขณะเดียวกันก็สามารถแทรกมุกตลกที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ออฟฟิศได้ดีทีเดียวครับทั้งเรื่องการทำงานร่วมกันของคนต่างวัยแม่บ้านช่างเมาส์รวมไปถึงการขโมยของกินในตู้เย็นของออฟฟิศล้วนแล้วแต่สร้างสีสันและเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีครับ แต่ในขณะเดียวกันบอสฉันขยันเชือดก็ได้สะท้อนด้านมืดของระบบการทำงานให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของคนรุ่นเก่าที่มีต่อคนรุ่นใหม่เรื่องราวของเด็กเส้นในออฟฟิศความสัมพันธ์ในที่ทำงานและการแข่งขันกันในออฟฟิศที่บางครั้งก็สูงจนเกินรับไหวครับซึ่งประเด็นเหล่านี้ก็ถูกใช้เพื่อเสริมน้ำหนักและก็มิติของตัวละครได้อย่างกลมกลืน ในแง่ของการสืบสวนนั้นตัวหนังมีการโยนปริศนาและปล่อยรายละเอียดที่น่าสนใจให้กับผู้ชมอยู่เป็นระยะนะครับทั้งข้อมูลที่สนับสนุนเรื่องราวการฆาตกรรมว่าเป็นเรื่องจริงและหลักฐานที่ยืนยันครับว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องโกหกครับ ซึ่งด้วยองค์ความรู้ของตัวละครที่ไม่ได้เป็นตำรวจหรือว่านักสืบมืออาชีพนะครับแต่เป็นเพียงพนักงานสาวออฟฟิศที่เคยเป็นยูทูบเบอร์สมัยมัธยมเท่านั้นทำให้วิธีคิดและวิธีการสืบหาความจริงนั้นเป็นไปอย่างบ้านๆครับไม่ได้ผ่านการคิดที่ซับซ้อนอะไรมากนักจึงทำให้ผู้ชมรู้สึกใกล้ชิดกับตัวละครมากขึ้นครับ นอกจากนี้ทุกชุดข้อมูลที่ถูกโยนเข้ามาในเรื่องก็ดูจะมีเหตุผลและความเป็นไปได้แทบทุกทางจนทำให้ผู้ชมสับสนครับตรงนี้เป็นจุดที่ภาพยนตร์ทำได้ดีมากๆนะครับกับการซ่อนปริศนาทั้งหมดเอาไว้แล้วเลือกจะหยิบใช้ในเวลาที่ถูกต้องครับ นอกจากเรื่องราวการตามหาฆาตกรในเรื่องแล้วบอสฉันขยันเชือดยังมีการสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งให้กับตัวละครหลักอย่างเมษาและก็โบกี้ครับโดยเป็นเรื่องราวความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีตของทั้งสองตัวละครก่อนที่ตัวหนังจะค่อยๆพาผู้ชมครับไปสำรวจเรื่องราวของทั้งคู่ผ่านช่วงดราม่าของเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงทัศนคติและก็มุมมองของทั้งคู่ที่คิดเห็นไม่ตรงกัน แม้ว่าจะเป็นการสร้างมิติที่ดีให้กับตัวละครและนำไปสู่ประเด็นสำคัญของเรื่องแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าช่วงดราม่าของภาพยนตร์นั้นกลับเป็นจุดที่ดึงจังหวะของหนังที่กำลังเดินไปข้างหน้าให้ช้าลงอย่างน่าเสียดายครับ จนกระทั่งเมื่อภาพยนตร์ดำเนินเรื่องมาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุดซึ่งก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเรื่องครับ ผมขอเรียกช่วงเวลาประมาณ30นาทีนี้ว่ามันคือมิติใหม่ๆในภาพยนตร์ไทยที่บันเทิงมากๆครับ บอสฉันขยันเชือดพาผู้ชมไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์สุดเข้มข้นในสถานที่ปิดนะครับและก็เหลือตัวละครอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งเป็นช่วงที่ภาพยนตร์นั้นสามารถปรุงสองรสชาติที่ต่างขั้วกันอย่างความตึงเครียดและก็เสียงหัวเราะออกมาได้อร่อยมากๆครับ โดยเฉพาะตัวละครอย่างหลินที่ดูจะเป็นตัวละครสมทบมาตลอดทั้งเรื่องนะครับแต่พอถึงจังหวะและเวลาที่ใช่เธอกลับเป็นตัวชูโรงที่สร้างโมเมนต์อันน่าจดจำให้กับภาพยนตร์ขึ้นมาในทันทีครับ นอกจากนี้การเฉลยปริศนาทั้งหมดของเรื่องก็สามารถหักมุมจนผู้ชมต้องช็อกไปตามๆกันอีกด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมรู้สึกครับว่าบอสฉันขยันเชือดเป็นตัวอย่างที่ดีที่วงการภาพยนตร์ไทยควรจะเดินตามครับ กับการเป็นภาพยนตร์ที่แตกต่างจากขนบเดิมๆเน้นการเล่าเรื่องที่สนุกเต็มไปด้วยปริศนาและไม่ได้เน้นการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรมากมายนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมาพร้อมกับงานโปรดักชันที่ดีการออกแบบมุมกล้องและการจัดแสงที่ละเมียดละไมและสามารถสร้างความลึกลับให้กับเรื่องราวได้นะครับบวกกับการตัดต่อที่เติมเต็มรสชาติของภาพยนตร์ได้อย่างครบถ้วน หากผู้ฟังท่านไหนครับกำลังมองหาภาพยนตร์ไทยสักเรื่องที่ไม่ใช่แค่หนังรักหนังตลกหรือหนังผีนะครับผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่าบอสฉันขยันเชือดคือหนังไทยที่ควรค่าแก่การตีตั๋วรับชมมากๆครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือดที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เส้นแบ่งระหว่างการเสียสละและความปลอดภัย ภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือดนั้นจั่วให้ผู้ชมเห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับว่าตัวละครอย่างเมษาและก็โบกี้มีความคิดที่ไม่ตรงกันครับซึ่งประเด็นที่ทั้งคู่ทะเลาะกันก็น่าสนใจไม่น้อยครับหลังจากที่เมษาและโบกี้เนี่ยได้ทราบเบาะแสสำคัญครับว่าต้นเจ้านายของพวกเธอมีโอกาสที่จะเป็นฆาตกรต่อเนื่องเมษาตัดสินใจที่จะสืบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดให้ได้ในขณะที่โบกี้ตัดสินใจจะไม่ยุ่งกับเรื่องวุ่นๆครั้งนี้ครับโดยทั้งคู่ได้แสดงทัศนคติเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจผ่านการคุยกันครั้งหนึ่งในเรื่องครับโดยโบกี้ได้เตือนเมษาครับว่าเรื่องที่เธอกำลังจะทำนั้นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายและการที่โบกี้ตัดสินใจห้ามไม่ให้เมษาสืบคดีนี้ก็เพราะว่าเธอเป็นห่วงและกลัวว่าเมษาจะได้รับอันตรายครับ ในขณะที่เมษาเองก็มองเรื่องนี้ต่างออกไปครับเธอบอกครับว่ายิ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนั่นแหละเลยยิ่งเป็นเรื่องที่ต้องสืบให้รู้ความจริงครับปัญหานี้เป็นปัญหาที่น่าสนใจมากนะครับเรื่องบางเรื่องเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกและอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตเป็นทางแยกที่ถูกกั้นเอาไว้ด้วยเส้นแบ่งระหว่างการเสียสละและความปลอดภัยในชีวิตครับ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากครับว่ามันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแบบ 100% โดยตัวหนังก็ได้มีการตอบคำถามอันน่าอึดอัดใจนี้ผ่านตัวละครอย่างดร.อังครับ ดร.อังนั้นเป็นนักทฤษฎีสมคบคิดที่เข้ามาช่วยสืบคดีของเมษาและโบกี้ครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังเถียงกันอยู่ครับว่าตกลงแล้วเจ้านายของพวกเธอเป็นฆาตกรตามทฤษฎีของดร.อังจริงหรือไม่ ดร.อังก็ได้พูดประโยคนึงขึ้นมาครับว่าไม่สำคัญหรอกครับว่าทฤษฎีของเขานั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเหยื่อของทุกคดีนั้นมีอยู่จริงครับนั่นหมายความว่าต่อให้เจ้านายของพวกเธอไม่ใช่ฆาตกรก็ยังจะมีฆาตกรตัวจริงลอยนวลอยู่ในสังคมอยู่ดีครับและก็จะต้องมีเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากฆาตกรคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ประโยคดังกล่าวนะครับทำให้โบกี้คิดได้ครับว่าเส้นที่แบ่งระหว่างการเสียสละและความปลอดภัยในชีวิตก็คือความเห็นแก่ตัวนั่นเองครับ ในสังคมแห่งความเป็นจริงนะครับคงเป็นไปได้ยากครับกับการที่เราจะได้พบเจอและใกล้ชิดกับฆาตกรต่อเนื่องเหมือนในภาพยนตร์นะครับ แต่เรื่องราวที่คล้ายกันอาจจะเกิดขึ้นใกล้ตัวเราและทำให้เราต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีครับว่าจะเลือกที่จะเสียสละหรือจะเลือกความปลอดภัยในชีวิตเช่นอาจจะมีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งครับมาล้มอยู่ข้างหน้าเราและคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนลุกขึ้นไม่ได้เราจะเลือกเสียสละด้วยการลงไปช่วยเขาและเสี่ยงกับการที่จะถูกรถชน หรือจะเลือกความปลอดภัยในชีวิตด้วยการตะโกนเรียกให้คนอื่นมาช่วยแทนแน่นอนครับว่าทั้งสองทางเลือกนี้ไม่มีทางไหนถูกหรือผิดแบบ 100% นะครับแต่ผมเชื่อครับว่าคำถามและก็ทางเลือกนี้จะตอบได้ง่ายขึ้นหากเราตัดเส้นแบ่งบางๆที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัวออกไป ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ ในส่วนของคะแนนจากภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือดนะครับบทภาพยนตร์ผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ จริงๆแล้วบทภาพยนตร์แนว Whodunit เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแนวที่ผมรู้สึกว่าทำให้สนุกได้ยากมากๆนะครับเนื่องจากทุกองค์ประกอบของเรื่องล้วนแล้วแต่สำคัญและก็สามารถเป็นเบาะแสได้ทั้งสิ้นนะครับและถ้าเกิดการเล่าเรื่องทำได้ไม่ดีเนี่ยมันจะสามารถเดาได้อย่างง่ายดายมากๆแต่บอสฉันขยันเชือดเองก็สามารถซ่อนปริศนาและก็หักมุมได้ดีทีเดียวครับแน่นอนครับว่ามันมีบางส่วนที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็มี part ดราม่าที่ผมยังไม่ชอบเท่าไหร่นักแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับดังนั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ งานสร้างเนี่ยให้ไว้ที่8คะแนนครับตัวหนังมีงานภาพที่สวยงามนะครับโดยเฉพาะการวางองค์ประกอบให้แต่ละฉากเนี่ยดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่สามารถทำได้ดีมากๆนะครับในขณะที่ดนตรีประกอบเองก็ใช้ได้ครับสามารถควบคุมอารมณ์ให้ต่อเนื่องได้ดีทีเดียว ในส่วนของนักแสดงขอให้ไว้ที่7คะแนนครับเรียนตามตรงครับว่านักแสดงหลักอย่างไอซ์ ปรีชญาและก็มุก มุกดาเนี่ยมีการแสดงระดับมาตรฐานครับแต่กับพระเอกอย่างก้อง สหรัถมีการแสดงที่น่าสนใจพร้อมทั้งยังมีความน่ากลัวซ่อนอยู่เช่นกันนะครับ แต่นักแสดงที่ขโมยซีนสุดๆต้องมอบให้กับผักกาดพอวิไลครับที่สามารถเรียกเสียงหัวเราะได้เรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงท้ายเรื่องครับที่ตัวหนังใช้ character ของเธอคุ้มค่ามากๆข้อคิดที่ได้ขอให้ไว้ที่6คะแนนครับจริงๆประเด็นที่หนังนำเสนอนั้นก็ไม่เลวนะครับแต่วิธีเล่าของมันผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับโดยเป็นการใส่ประเด็นดังกล่าวนะครับควบคู่ไปกับ part ดราม่าของเรื่องซึ่งมันทำให้หนังเนี่ย drop ความสนุกลงพอสมควรครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนความสนุกของเรื่องนะครับขอให้ไว้ที่7คะแนนครับอย่างที่บอกไปครับว่าตัวหนังดูสนุกมากๆนะครับมีทั้งปริศนาตลอดทั้งเรื่องแล้วก็มีการพาคนดูเนี่ยไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายบันเทิงมากจริงๆครับมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นผสมเสียงหัวเราะที่ลงตัวมากๆแต่ที่หักคะแนนจนเหลือแค่7คะแนนเนี่ยเป็นส่วนของ part ดราม่าล้วนๆครับมันทำให้จังหวะของหนังเนี่ย drop ลงแล้วก็ช้าลงอย่างน่าเสียดายครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือดได้คะแนนจาก Filmment ไปอยู่ที่7คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือดนะครับใครที่มักจะชอบบ่นนะครับว่าหนังไทยมีแต่ความซ้ำซากจำเจนะครับ Tai Major ทำหนังแนวใหม่ๆออกมาให้ดูกันแล้วเรื่องบอสฉันขยันเชือดเนี่ยเป็นแนว Whodunit นะครับอย่าลืมไปตีตั๋วรับชมกันด้วยนะครับให้โอกาสหนังไทยกันเยอะๆเพื่อให้อุตสาหกรรมเติบโตครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับสามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากใครทำไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.